Yeah DC พวกกู don't care พวกกูลุยกันมาพร้อม plan ให้มึงเช็คดีกรีกูพร้อมแซงระบบพวกกูเต็มมันก็เป็นบอร์ดแบนแล้วพวกกูมีทีมมันซอฟต์แวร์ feel like a boss พวกมึงแค่ front man ถ้าจะเดิมพันพวกกูก็พร้อมแทงไม่ใช่พวกไม่ใช่พร้อมพวกกูก็ don't care ไอ้สัตว์ปีศาจยิงกลาดอาวุธบินผ่านกิวกาพวกมึงอาจทะลุใครจะแน่กว่ากูก็อยากจะรู้ปากบอกภูเขาไฟมันก็อาจปะทุพวกกูมากันเป็นทีมเวิร์คทำทุกอย่างให้เป็นจริงไม่ต้องพิมพ์เยอะถ้าลำบากกูไม่หวั่นดวงตะวันยังสว่างพวกกูผ่านมาทุกอย่างมันจะดิ้นเลิกมาฟังอะลุยกันไปกับกิลและพวกกูชิลในตอนคว้าชัยความท้าทายโดนพวกกูล่ากูเลยไม่ข้ามตรงทางมาลายอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้องบางคนที่ท้อว่ากำลังชาร์จไฟส่งมึงกลับไปอยู่ในคอกเพราะถ้าอยู่ข้างนอกมันระวังช้ำในไอ้สัตว์ แน่นอนว่ากูไม่สนไม่แคร์ไอ้สิ่งที่แค่ปลอมนะไม่มีผลให้แลไม่ต้องมาแพร่มฟอนเดี๋ยวพวกกูโถมให้แบนถ้ายังไม่แน่พออย่าเข้ามาหลงในแดนเพราะว่า skill มึงยังง่อยเก่งกันแต่ปากทั้งที่ปากมึงยังพลอยกูไม่ได้เด่นแต่พวกมึงมันยังด้อยเป็นแค่ขยะอย่างที่เห็นถ้าไม่เจ๋งเดี๋ยวกูย่อยหนทางใจอีกกี่หมื่นไมล์ไม่สนสิ่งอื่นใดนั่นแหละคือใจความกูเบิกตาหาสิ่งตื่นใจตีนถีบบึงไปแล้วกูเหมือนนายพรานพร้อมรบไม่ว่ากี่ศึกใดใจอีกกี่อึดใจกูต้องถึงปลายทาง don't care จะไปแคร์เหี้ยอะไรเพราะที่แลเยี่ยงควายกูนึกถึงชายกลางไอ้สัตว์ถ้ามึงเจอกับศึกหนักพวกกูมากับพึบพับกับพวกกูมันเตือนคนอย่างพวกมึงจะมาลึกตึกตักลึกลับแต่ว่าอย่ามาทึกทักกูไม่เคยจะถอยแต่มึงได้ก่อนถ้ายังมายึกยักหนึ่งทศวรรษนี่กูทำมานานพูดไปถึงจันทร์แล้วก็วันอังคารเกมนี้กูลุยกันเป็นพันกระดานเสียงเห่าของพวกมึงหมามันยังรำคาญไอ้สัตว์ Yeah DC พวกกู don't care พวกกูลุยกันมาพร้อม plan ให้มึงเช็คดีกรีกูพร้อมแซงระบบพวกกูเต็มมันก็เป็นบอร์ดแบนแล้วพวกกูมีทีมมันซอฟต์แวร์ feel like a boss พวกมึงแค่ front man ถ้าจะเดิมพันพวกกูก็พร้อมแทงไม่ใช่พวกไม่ใช่พร้อมพวกกูก็ don't care ไอ้สัตว์ปีศาจยิงกลาดอาวุธบินผ่านกิวกาพวกมึงอาจทะลุใครจะแน่กว่ากูก็อยากจะรู้ปากปล่องภูเขาไฟมันก็อาจปะทุพวกกูมากันเป็นทีมเวิร์คทำทุกอย่างให้เป็นจริงไม่ต้องพิมพ์เยอะถ้าลำบากกูไม่หวั่นดวงตะวันยังสว่างพวกกูผ่านมาทุกอย่างมันจะดิ้นเลิกมาฟัง
แล้วกูออกล่าเพราะจะคิดว่าเจ๋งไอสัตว์อยากเจอเดี๋ยวกูทำให้เห็นมีแค่เรื่องเดียวที่ทำให้กูแตกต่างก็เพราะว่าของจริงกูนั้นไม่ได้ดีแต่ปากชื่อกิวกูDC don't care พวกกูดีกีร้อนแรงให้พวกมึงระวังตัวกันไว้ให้ดีๆเพราะไม่งั้นเบ้าหน้าจะโดนกูช้อนแกงดูที่พวกกูลุยกันมากว่า10 ปีถ้าไม่คิดจะงัดชนะไม่มีสิทธิ์เพราะว่าตอนท้ายน้ำตามึงจิบฟรีขณะที่ร่างกายมึงมันลอยมาติดตีนมึงอยากจะเด่นแต่โผล่มาผิดซีนทำสองอย่างกังระวังจะคิดจริงมีแต่ความตายให้มึงบริโภคอะไม่ใช่โอริโอแต่โดนกูบิดชิมอยากทำอะไรก็ตามใจยังไงก็แพ้ตามไทม์ไลน์ก็เพราะแค่ตายในเกมอะกูมากับสหายไม่เฟนอะกูสู้บุกฝ่าฟันเป็นตายไม่สนมึงเป็นใครกูคว้าชัยในเพลย์ทำให้พวกมึงเป็นไมเกรนอะ พวกกูยืนหยัดในเลนเป็นปากพวกสว่าโวยวายที่ไม่ชอบที่โพยและตีพายไปเอง มี skill play และกูมีทีมเวิร์กจนกูขึ้นเป็น top tier ในเซิร์ฟพวกปากสว่าง skill อย่างกระดากเรายังต่างระดับแค่ปลายดาบสะบัดมึงโดนกูกำจัดจนมึงเจ็บใจ hurt พวกกูปักหลักออกไปจากเซิร์ฟเลโทสะบั้นชะตามึงโดนกู RKO เรื่องอื่นอาจไม่เด่นเกินใครแต่ถ้าวัดกันด้วยเรื่อง skill กูว่ากูเก่งเกินไปว่ะสิ่งที่สำคัญเป็นแค่เพื่อนในกิลด์อะนอกนั้นไม่จำเป็นต้องแคร์
DC พวกกู don't care พวกกูลุยกันมาพร้อม plan ให้มึงเช็คดีกรีกูพร้อมแซงระบบพวกกูเต็มมันก็เป็นบอร์ดแบนและพวกกูมีทีมมันซอฟต์แวร์ feel like a boss พวกมึงแค่ front man ถ้าจะเดิมพันพวกกูก็พร้อมแทงไม่ใช่พวกไม่ใช่พร้อมพวกกูก็ don't care ไอ้สัตว์ปีศาจยิงกลาดอาวุธบินผ่านกิวกาพวกมึงอาจทะลุใครจะแน่กว่ากูก็อยากจะรู้ปากปลอมภูเขาไฟมันก็อาจปะทุพวกกูมากันเป็นทีมเวิร์คทำทุกอย่างให้เป็นจริงไม่ต้องพิมพ์เยอะถ้าลำบากกูไม่หวั่นดวงตะวันยังสว่างพวกกูผ่านมาทุกอย่างมันจะดิ้นเริ่ม motherfucker
เล่นเกมก็ตายแค่ในเกม ชีวิตจริงไม่ได้ตายด้วยกลยุทธ์พวกกูดีไซน์เองส่วนพวกกากพวกกูเอาใจช่วย10 ปีพวกกูผ่านเกินมาตรฐานจนดูห่างชื่อเสียงเรียงนามไม่จำเป็นต้องอวดโอ้เพราะพวกกูอยู่จุดสูงสุดบนห่วงโซ่พวกกู DC ไงพวกกู don't care กิวกูสีม่วงกิวในร้อนแรงเดี๋ยวกูตบลวกพวกกูเจนจนประจักษ์ออกบรรเลงปรปักพวกมึงคนละระดับกับกูมึงดูไว้สัตว์พวกกูเริ่มใน high class มันกับเอฟฟารี่โจกในเปื้อนเลือดผมเชื่อพวก enemy ให้จะสุดยังไงว่าพวกกูมาชิมถึงที่จริงก็ไม่เท่าไหร่หรอกพวกมีแต่พวกไก่อ่อนกระจอกอยู่ที่ระบบถ้ามึงไม่มีระเบียบก็มีแค่ตัวตลกตัวสมเพชน่ารังเกียจได้แต่พูดได้แต่แพมอยู่กลางลานโถไอ้เหี้ยคำพูดแม่งน่ารำคาญ DC on tour ตัวกูจัดให้พวกเจ๋งแต่ปากไอ้กากสะดานไพ่กูเริ่มจะหมั่นไส้กูหิวแสงลำไรพอแพ้แล้วติดอ่างพวกมึงจะแถทำไมไอ้น้องสิ่งที่สำคัญคือมึงกากอย่าร้องแพ้แล้วก็ผ่านมึงก็พากันไปฟ้องฟ้องพี่ฟ้องนายโดนคายโดนไล่ให้กลับไปซ้อมไงน้องชายเลโทโปรเจกต์วีอาเฮียพวกกู DC แก๊งติดแหลงใน top tier อ้อกิวก็เจ้ากูบอกลาปีนี้กูครองแชมป์แล้วพวกมึงมาหมอบคานนินทาพวกกูยังไงก็เชิญเดี๋ยวมึงได้เจอกู
DC พวกกู don't care พวกกูลุยกันมาพร้อม plan ให้มึงเช็คดีกรีกูพร้อมแซงระบบพวกกูเต็มมันก็เป็นบอร์ดแบนและพวกกูมีทีมมันซอฟต์แวร์ feel like a boss พวกมึงแค่ front man ถ้าจะเดิมพันพวกกูก็พร้อมแทงไม่ใช่พวกไม่ใช่พร้อมพวกกูก็ don't care ไอ้สัตว์ปีศาจยิงกลาดอาวุธบินผ่านกิวกาพวกมึงอาจทะลุใครจะแน่กว่ากูก็อยากจะรู้ปากปลอมภูเขาไฟมันก็อาจปะทุพวกกูมากันเป็นทีมเวิร์คทำทุกอย่างให้เป็นจริงไม่ต้องพิมพ์เยอะถ้าลำบากกูไม่หวั่นดวงตะวันยังสว่างพวกกูผ่านมาทุกอย่างมันจะดิ้นเริ่ม motherfucker
ในขณะที่ผู้คนถกเถียงกันว่าใครน่าจะแกร่งกว่าใคร DC อยู่บนบัลลังก์ยากที่จะไปหาคู่แข่งกับใครไม่ได้มาเพื่อแสวงกำไรเพราะไม่ได้สนใจสิ่งอื่นใด10 กว่าปีที่เราเดินทางเอาเลือดเอาหัวมาเดิมพันคิดว่าเจ๋งจะเจอกันกูไม่เห็นจะเจอมันที่กูเห็นคือเดินนำหยุดภาพแล้วก็ฟังนี่คือทีมเวิร์กพวกกูไม่โจกโปรเจกต์เลโทขวางทางพวกกูชกในสนามรบเพื่อนในกิวกูอยู่ครบกูจะสู้สูสีให้ยังไงก็ไม่พบให้มันสังเกตไปแล้วรอบแล้วมึงจะเห็นสีม่วงนั้นเดินเต็มไปทางแดนขนาดน้ำเรียกว่า DC don't care พวกกูเยอะจัดเบียดกันจะล้นแดนหมื่นทางตันยังมีหนึ่งทางออกเสมอกิวไฮคาดกูเลยนำมาเสนอ episode 5ความท้าทายรูปแบบใหม่พร้อมความสดและก็ใหม่ที่พวกกูมาส่งเสริมได้แค่ในเกมแต่ข้างนอกมึงยังรอดไม่จำเป็นต้องเป็นประเด็นกูไม่ชอบพวกเสียงเคงโอนเอ็นโดนละมอบเก็บไว้กูไม่เดือดสัสเสมือนว่าโดนไฟคลอกเป้าหมายมีไว้พุ่งชนคำพูดคนมีไว้แค่ผลักดันพวกกูไม่ยอมจำนนเพราะคำว่าแพ้กูไม่รู้จักมันท้องฟ้ามันจะสว่างต้องผ่านความมืดมิดมาก่อนกูใช้ผลงานเป็นคำตอบและพวกกูน่าจะสู้จนกว่าที่จะล้มจะไม่ก้มจนกว่าที่จะแพ้ DC Don't care, you understand?
DC พวกกู don't care พวกกูลุยกันมาพร้อม plan ให้มึงเช็คดีกรีกูพร้อมแซงระบบพวกกูเต็มมันก็เป็นบอร์ดแบนแล้วพวกกูมีทีมมันซอฟต์แวร์ feel like a boss พวกมึงแค่ front man ถ้าจะเดิมพันพวกกูก็พร้อมแทงไม่ใช่พวกไม่ใช่พร้อมพวกกูก็ don't care ไอ้สัตว์ปีศาจยิงกลาดอาวุธบินผ่านกิวกาพวกมึงอาจทะลุใครจะแน่กว่ากูก็อยากจะรู้ปากปลอกภูเขาไฟมันก็อาจปะทุกูมากันเป็นทีมเวิร์คทำทุกอย่างให้เป็นจริงไม่ต้องพิมพ์เยอะถ้าลำบากกูไม่หวั่นดวงตะวันยังสว่างพวกกูผ่านมาทุกอย่างมันจะดิ้นเริ่มมาฟังอะ
ขวาขวาขวา ดิบอลดิบอลดิบอลหัวเล่นเล่นเล่นลงหลังเล่นเล่นข้างบนเล่นข้างบนเล่นข้างบนแลนให้
ตอนไม่ทีตอนไม่ทีตอน
เยอะๆข้างหลังอ่ะไม่ถอย
ตายมาตายมาตาย
ขึ้นไปขึ้นไป ทำเรื่อยๆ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 จมจมจม
ได้แล้วได้แล้วทำมาได้แล้วได้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเฮียเพื่อนเรา
บาดหน้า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 
หลับเลยหลับ เพื่อนเรา
เตะตายเพื่อน
ต่อยครับไอ้มอง
ในดงในดงดีแล้ว ปอดปอเนี่ย